วิกเตอร์ โอซิมเฮน ดาวซัลโวเนื้อหอมของนาโปลีที่เพิ่งจะช่วยทีมการันตีแชมป์เซเรียอาไปหมาดๆ กองหน้าชาวไนจีเรียย้ายมาร่วมทัพนาโปลีในปี 2020 ด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสร และในฤดูกาล 2022-2023 นี้ เขายิงให้ทีมไปแล้วถึง 22 ประตู และยังคงเหลือเกมในลีกอีก 5 นัด ทำให้โอซิมเฮนนั้นตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่ๆหลายทีมอย่างไม่ต้องสงสัย เราจึงไม่รอช้าค่ะที่จะพาทุกคนไปรู้จักแข้งรายนี้ และนี่คือ 15 เรื่องราวของโอซิมเฮนที่จะทำให้คุณรู้จักเขาภายใน 5 นาที 1. โอซิมเฮนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนอย่างมาก ในเมืองลากอสประเทศไนจีเรีย ครอบครัวของเขาลำบากขนาดที่ว่าต้องอดมื้อกินมื้อเลยทีเดียว 2. จริงอยู่ที่ว่าโอซิมเฮนอาศัยในเมืองลากอส แต่เขานั้นเติบโตมาในย่านโอลูโซซัน ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทิ้งขยะที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา 3. ตอนที่ยังเป็นเด็ก ทุกวันหลังเลิกเรียน โอซิมเฮนต้องเดินขายน้ำดื่มแบบถุง และน้ำอัดลมตามสี่แยกที่มีคนพลุกพล่านในเมืองลากอส เพื่อช่วยครอบครัวและเพื่อเป็นทุนการศึกษาของตัวเอง 4. พ่อของโอซิมเฮนเห็นลูกฝักใฝ่ในการเรียนจึงอยากให้ลูกนั้นโตไปเป็นหมอมากกว่าการเป็นนักฟุตบอล 5. แต่เจ้าหนูโอซิมเฮนก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้เป็นแม่ ถึงแม้ฐานะครอบครัวจะไม่ได้ร่ำรวย แต่เธอก็อนุญาตให้ลูกชายได้เล่นฟุตบอลอย่างจริงจัง 6. นอกจากการเร่ขายของหลังเลิกเรียนแล้ว โอซิมเฮนได้ใช้เวลาที่มีในการเล่นฟุตบอลตามฟุตบาทข้างถนน เขาฝึกฝนด้วยเท้าเปล่ากับพี่ชายของเขา 7. ส่วนแอนดรูโอซิมเฮนพี่ชายของเขาได้เสียสละด้วยการลาออกจากโรงเรียนมาขายหนังสือพิมพ์ตามสี่แยก เพื่อช่วยหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวอีกแรง เขานำเงินทั้งหมดมาสนับสนุนน้องชาย เพราะเชื่อว่าน้องชายของเขามีความสามารถมากกว่า และวันหนึ่งจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างแน่นอน 8. ตอนที่ยังเป็นเด็กโอซิมเฮนชื่นชอบเชลซีอย่างมาก และเมื่อเขาอยากจะดูแมตช์ที่เชลซีแข่ง เขาต้องไปที่ศูนย์กลางของชุมชนเพื่อชมเกม นั่นจึงเป็นที่มาที่ทำให้เขาชื่นชอบดิดิเย่ ดร็อกบาด้วยเช่นกัน 9. ตอนที่โอซิมเฮนยิงได้ 10 ประตูและคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในปี 2015 ทีมงานชาวไนจีเรียคนหนึ่งได้เอาข้อความจากดร็อกบามาให้เจ้าตัวดู ข้อความนั้นคือ ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะวิกเตอร์ ผมขอให้คุณพบกับสิ่งที่ดีที่สุดในอนาคต โอซิมเฮนรู้สึกช็อกและดีใจมากๆที่ได้รับข้อความจากไอดอลของเขา 10. โอซิมเฮนทำลายสถิติในฟุตบอลโลกรุ่น U17 ปี 2015 ด้วยการยิง 10 ประตูได้เร็วที่สุดภายใน 7 เกม ถือเป็นการทำลายสถิติอันยาวนานของฟอลองซินามาปงโกและซูลิมาเน่คูลิบาลีได้สำเร็จ 11. โอซิมเฮนเคยปฏิเสธอาร์เซนอล หลังจากเปิดตัวกับทีมชาติในปี 2015 โอซิมเฮนที่กำลังเป็นนักเตะในสังกัดอัลติเมทสไตรเกอร์ทีมในไนจีเรีย ได้กลายเป็นกองหน้าที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่รวมถึงอาร์เซนอลที่เขาเคยได้พูดคุยกับอาร์แซน เวนเกอร์มาแล้ว แต่ที่เจ้าตัวปฏิเสธการย้ายมานั้นเพราะต้องการลงเล่นให้เร็วที่สุด ถึงแม้จะอายุเพียง 18 ปี เขาจึงตัดสินใจย้ายไปวัวบวกในเยอรมันในปี 2017 ด้วยราคาค่าตัว 3.5 ล้านยูโร 12 โอซิมเฮนเซ็นสัญญา 3 ปีครึ่งกับวัวบวก แต่โชคร้ายที่หลังจากลงเล่นให้กับสโมสรได้เพียง 4 เดือน เขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บที่ไหล่ ซึ่งทำให้ฤดูกาลของเขานั้นสิ้นสุดลงทันที และถูกปล่อยยืมให้กับชาเลคัวทีมในลีกเบลเยียมในปีต่อมา 13 หลังหมดสัญญายืมตัว ลิวทีมใหญ่ในลีกเอิงได้เล็งเห็นบางอย่างในตัวเขาและซื้อตัวเขาจากวัวบวกด้วยราคาถึง 22 ล้านยูโร 14 ลิวได้กำไรจากการขายเขาอย่างมหาศาล ไม่มีใครรู้ว่าการลงทุนของลิวที่ทุ่มซื้อเขามานั้นจะคุ้มค่าหรือไม่ จนกระทั่งโอซิมเฮนคว้ารางวัลมาร์ควิเวียนโฟเอมาได้ เขาทำผลงานยิง 18 ประตูจาก 38 เกม ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลที่มอบให้กับนักเตะแอฟริกันที่ดีที่สุดในลีกเอิง และ 15 ลิวได้ขายเขาให้กับนาโปลีในปี 2020 ด้วยราคาค่าตัวราว 75 ล้านยูโร จนขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของไนจีเรีย ซึ่งนาโปลีเองก็คงไม่คาดคิดว่าการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มค่าแบบสุดๆ เพราะเขาได้ช่วยพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอามาได้ในรอบ 33 ปี และเขายังเป็นนักเตะไนจีเรียคนแรกที่คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอามาได้สำเร็จอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของวิกเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ เขามีสัญญากับนาโปลีถึงปี 2025 แต่เราเชื่อว่าเขาจะได้ย้ายทีมด้วยค่าตัวมหาศาลก่อนสัญญาจะสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน และจะเป็นทีมใดที่คว้าตัวเขาไปได้ เราคงต้องมารอดูกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะพวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราเอาไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ